สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ จากลอตเตอรี่นะคะ เป็นรูปเสื้อเชิ้ตนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ ที่เราเก็บสะสมไว้นะคะ ก็อย่าทิ้งนะคะ เราก็นำมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะได้เสื้อเชิ้ตแบบน่ารักนะคะ ลายน่ารักนะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำเก็บไว้นะคะ เอาไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ทำเก็บไว้แบบนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกาวสองหน้าแบบบางนะคะ เราก็จะนำมาไว้ใช้ติดตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่เหรียญเลยก็จะใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ การเลื่อนหลุดนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะนำลอตเตอรี่นะคะ ที่เราเก็บไว้นะคะ ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ แล้วก็จะนำลอตเตอรี่มาหนึ่งใบนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพับนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงเลขศูนย์นะคะ พับแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ พับตรงเลขศูนย์นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ ก็พับครึ่งค่ะ แล้วก็พับครึ่งให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้แล้วก็รีดนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ พับครึ่งแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะพับตรงนี้นะคะ ให้มุมพับนะคะ ชนกับที่เราพับครึ่งไว้ตรงนี้ค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ ให้เท่ากับให้ตรงกับรอยรีดที่เรารีดไว้นะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับอีกด้านหนึ่งค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ พับให้ชนกันนะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาพับพลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้จะมาพับตรงนี้นะคะ เราก็จะพับนะคะ พับลงมาประมาณนี้นะคะ ตรงเลขสี่นะคะ ตรงนี้ ตรงพศนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับให้เท่ากันนะคะ รีดให้เป็นรอยค่ะ ประมาณนี้นะคะ พับประมาณนี้ ให้ตรงกับเลขสี่ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาพับมุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้เลย แล้วก็จะพับนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ ด้านนี้ก็พับเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำปกเสื้อนะคะ คอเสื้อตรงนี้ ปกตรงนี้นะคะ นะคะ เราก็จะมาพับตรงนี้ค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ พับตรงนี้ เราก็จะพับลงมานะคะ แบบนี้ พับเฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ รีดให้เป็นรอยนะคะ ตรงมุมตรงนี้พอดีนะคะ ตรงกลางตรงนี้ พับลงมาแบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เราก็พับเหมือนเดิมนะคะ พับเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็พับให้ตรงนี้ชนกันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย รีดให้เป็นรอยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆคนไหนจะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็สามารถนำเหรียญมาใส่ในขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ติดกาวสองหน้านะคะ กาวสองหน้าแบบบางนะคะ แบบนี้ แล้วก็ติดนะคะ แล้วก็ลอกกาวออกนะคะ ลอกกาวออกแบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับตรงนี้นะคะ พับลงมาแล้วก็สอดเข้าตรงปกเสื้อตรงนี้นะคะ ตรงคอเสื้อตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็รีดนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดกาวสองหน้าให้ติดนะคะ แบบนี้เราก็จะได้เสื้อแบบน่ารักน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเหรียญใส่นะคะ นำเหรียญมาวางตรงนี้นะคะ เหรียญมาวางตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ ติดกาวสองหน้านะคะ แบบนี้ กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดตรงนี้แล้วก็ ลอกกาวออกนะคะ ลอกกาวออกแบบนี้แล้วก็ พับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ สอดเข้าตรง คอเสื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดูให้มุมเท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็กดนะคะ กดให้กาวติดนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะได้เสื้อแบบสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ